You Channel มอบความอบอุ่นผ่านบทเพลงแห่งรัก จากศิลปินชื่อดังตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ กับ You Channel Love Project
เวลาเราทำอะไรจากจากสิ่งที่เรารักหรือจากใจเราเนี่ย มันก็จะมักจะออกมาดี
เพลงรักในสไตล์อะคูสติก โดยเอก สุระเชษฐ์และฝ้ายจาก การ์เดนมิวสิค
ขอได้ไหมฟังฉันหน่อย ลองกลับมารักอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยถ้าบอกไปนี่เขารู้หมดเลยนะพี่ เขาเนี่ยจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆ แล้วผมก็จะแอบชอบเขา
ที่เหมือนเวลาเดินผ่านอะไรเงี้ยก็จะแบบเขาก็จะแอบมองเราแล้วก็แอบมองเขาอะไร ได้แค่เพียงบอก
เพลงรักในสไตล์สดใสโดนใจวัยรุ่น จากมาร์คและเติร์ดกามิกาเซ่
รู้ดีฉันเป็นใคร
รักคือการเรียนรู้มากกว่าสำหรับผมนะ ทุกคนมีความรัก perfect ครับวงผม
จริงเหรอครับ
เพลงรักในสไตล์ร็อกอกหักโดนใจวัยโจ โดยเคลิ้มและเล้าโลมจาก Yes Music
บอกกับตัวเองว่ารักสักครั้งได้ไหม ทั้งหมดใจให้รักตัวเองเท่านั้น เดินผ่านวันเวลาผ่านความเดียวดายสุดท้ายได้มาพบเธอ
น้ำตาไหล ซึ้งมาก น้ำตาไหล ซึ้งมาก น้ำตาไหล นี่คือคอมเมนต์ใน YouTube
ปิดท้ายด้วยเพลงรักสไตล์โรแมนติก อบอุ่น โดยโก๊ะ นิพนธ์และวินชนชัยจาก Yes Music ติดตามความพิเศษตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้กับ You Channel Love Project
You Channel Your Music Entertainment.
ตลอดไป